อุทยานแห่งชาติแม่วง มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 558,750 ไร่ หรือ 894 ตารางกิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งในอำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร และอำเภอแม่วง และกิ่งอำเภอแม่เปิ่น จังหวัดนครสวรรค์ โดยมียอดเขาที่สำคัญคือ ยอดเขาโมโกจู ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติแม่วง ภายในอุทยานแห่งชาติแม่วง มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธาร ทั้งยังเป็นต้นกำเนิดของลำน้ำแม่วงที่สำคัญของจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วย โดยสถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะอยู่ทางฝั่งกำแพงเพชร ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองนครสวรรค์ โดยจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจ อาทิ จุดชมวิวกิ่วกระทิง จุดชมวิวช่องเย็น น้ำตกแม่กษา ยอดเขาโมโกจู แก่งผาคอยนาง เป็นต้น